เอาปูบางนี้นะ
เอามุมนี่ละเอียย
เอาใกล้ๆหน้าเวทีเนี่ย
มาหายากแถวบ้านเจ้าภาพไหม ยากว่ากูอยากได้รับฟรีหรอก โอ้ยจะเป็นบ่เห็น
มึงอย่าว่างกูแม่
ว่าว่าหากูก็บ่เห็นจังไดดอกโอ้ย
จับกูไว้
เสะเสะเสะ
เสแม่มันจังไหนคนมาแม่นหมา คนจังไหนมันคือขี่อ้อยแท้
บอกไป
ไม่ยังหรอไม่ยังต่ำกูประเทศเนี่ย
บ่เห็นหงแหม่ไม่ไง
เป็นยังจังว่าเห็นหง
ตาบอด
เออนั่น
ตาบอดย่างหมูควันเขามาหยังมาขายลอตเตอรี่อยู่ประตูโขงพุ่น
ไป
บ่แมนบ่แมน
มันมาแมนซุปขายลอตเตอรี่ได้แม่เด้อเนี่ย
นามาจะคุดซุปเป็นไข่แท้ผู้ใดวัดอุณหภูมิเห็นมึงมึงจังบูเขามาได้บักปอบ
เออบอกเขาไป บอกเขาไปบ่แมน
มันบอแมนอันนี้หมอแค้นนั่นนี่แม่
เออ
มาหาเก็บขวด
เก็บขวดก็ไม่ใส่
ด้วยหาง
หมอลำแม่นี่แม่
มาล
หมอลำ
กา
โอ้กูเห็นหน้าหมอลำกูอยากเอาไปใส่สอยดาวบ้างเนี่ยเนาะ
เอา
คือ
หมอลำใจเกินร้อยนี่บ่ลูก
หมอลำกรนี่แหละค่ะ
เอา
หมอลำกร
คณะอย่างน้ำ
จักเหลียวว่ามันมาเบิ่งใจเกินร้อยบ่แม่นตี
หมอลำกรแม่แม่
เอามาล่ำก่อนมาหยางไว้ที่ใจเกินร้อยได้นี่
มาขอขันเวลาเพิ่นลำ
เออ
เอา
เอาคือได้มาขอลำน้ำคณะอื่น
เอาล่ำมันชุ่มหนูนี่เขาจะเลี่ยนออกไปเบิดแล้วไหมแม่
โอ้ยอย่าว่าเลียนถอยอีห้ามึงยกเลิกว่าจังสี่ออกไปหลายปานนั้น
รับงานไป ก็บอกให้ดูดีแน่
ตี
จ้า
เอาเฝ้าล่ำสนะพี่น้องเพื่อนสิอยากฟังล่ำเพราะแห้งแล้วเพื่อนอยากเบิ่งเต้น
หลายคู่กันแน่แม่ก็เลย
เอาสิตายที่ไปยังจังว่าไหวมาแต่เฮียน
คือบ่ฟังมาแต่เฮียนสันหมอลำ
ปากข้อรอหลายคักเนาะ
น้ำ
หืม
เพิ่นคือจัดงานใหญ่แท้
จัดงานใหญ่คักอยู่ใหญ่จัดใหญ่สุปี
มีหอดมีมวยน้ำตีน้ำ
มวยบ่มี
เอาบ่มีคือที่มีเสียงแต่มวยกันน่ะ
หมอลำไหวคู่มวย
อุ้ย
เออล่ำขึ้นสิบ่ได้เป้าน้ำเอาปานนักมวยพุ่นติ <laughs>
เงืดคักเงืดแน่เนาะ
ว่าเป็นแต่เสียงบ่ดี
อุ้ย เอ้ามึงเป็นหยังมาเนี่ยน้ำลูกเมีย ลามาเบิ่งซอยแม่แน่
เย้ย
มึงเป็นหยัง
หมอลำเจ็บปาก
มาดู ปากมึงคือเบี้ยวไว้เจ้
หมอลำเจ็บปาก <laughs>
ไม่ยัง
ปาก ปากคือบิดยังสัน
ดีตอนมึงเจ็บปากกูบ้างหัน
ตีนสิเป็นบาปพยักบ่นี่
ป้าแท้ที่สิห่วงปากกูไปห่วงตีนเจ้าของเสืออีหมอลำเอ้ย
มันปวด
สิตายที่ไปยังจังเตะปากกูปะเหนียว
วายคู่แม่แม่
เออ
มันแปลกแต่มันไหวคู่มวยพอแห้งแล้วซัวไหวคู่กับซ้ำนี่ซัวรับขืนมุกกูสิบ่ได้เส้นใบตายพุตตี
อันล่ำรถลูกเศร้าวายคู่น่ะเออล่ำเลย
ล่ำรถเนาะ มาล่ำ
ปากกูเศร้าเบี้ยวไปใหญ่
เศร้าแล้ว
แค่มาแต่งตัวอย่างน้อยแม่กระได จังผ่าหัวต้นตะเคียนนี่แม่ โอ้โอ้โอ้ละน้อ อาลาบัดนี้ยกแรกแหกมานขึ้นมาตามหลักธรรมดาของหมอหลองหมอลำกะวายอ้อย่อคู่พานลงไปบัดนี้เหตุจังไหน ขอกราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์อยู่ในอารามแห่งนี้แล้วก็สวัสดีพี่สวัสดีน้องเบิดสุข
เฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดหยัง
เป๋าตัง
คู่สุขคน
อัน
ที่พากันมานั่งกัน
เงินเล่าชนะนั่นบอก
เออเจ้าบ้านใดติ
อยู่สอนร้อน
โอ้ยบ่ล่ะเนาะ
ส่วนผู้ที่นอนกอดกันอยู่
เอาคือสิบ้านใด
ได้จังได
บ้าน
สแกนหน้าบ่ผ่านนั่น
สวัสดีเด้อสแกนหน้าบอผ่านไว้
สแกนหน้าบ่พอ
ไม่ยังแม่บ้านนี่
เอามูแม่ถามข่าวกะเลี้ยงเล่าชนะนี่แม่ลูก
ชื่อมาถามยังยามมาล่ำล่ำแม่
เอาบ่ถามจังไหนแม่ดอนนี่จนว่าเขาสิแจกเงินจะสิเบิดแล้วรอบบ่ท่านใดน้ำมู
เป็นหยัง
สแกนหน้าบ่ผ่าน
อันหนาหยอโพดดอกอีแม่กันเฮ็ดหนาเฮงเข่งตัว
เอาเฮ็ดแบบใดหลัง
ดึงขึ้น
บ่ดอกใหญ่
เป็นหยัง
เขาเฮ็ดระบบใหม่ตัว
รับบ่แบบไหน
ของข่อยเฮ็ดผ่านตั้งแต่ระบบเก่าบัดที่นี่เขาย่านเฮาตัว
เออ
เขาก็เลยเฮ็ดระบบใหม่มันเลยสแกนหน้ายากก็เก่า
อันละตัวเฮ็ดเปลี่ยนบ้านไหมนี่
เอาบ่เฮ็ดบ่เป็นจังไหนได้ขึ้นมาใส่แล้วเมีย
เอาคันเฮ็ดเปลี่ยนเฮ็ดให้ใหญ่เนี่ย
เอาบ่บ่บ่สิเฮ็ดให้เด้อ
เฮ็ดจังไหนหลัง
ใหญ่เนี่ย
เฮ็ดหน้าตรงๆเดี๋ยวดิมันสิบอกบอกตัวหนังสือขึ้นมาลายซ้ายดอกว่าให้เฮาเฮ็ดหยังแน่ เอาเด้อ หลับตาพึบๆเรียกตา อ้าปาก อ้าปากกว้างๆแลบลิ้น แค่ลิ้น
ว้ายว้ายว้ายได้แล้วจีละ
ระบบล่ม
หามึงเอ้ยกูละดีใจเบิด
ไปธนาคาร
ไปเฮ็ดหยัง
ไปให้เขาลงทะเบียนให้
โอ้ยอย่าบอกกูไปธนาคารต่อ
ไปหยัง
กูไปตั้งแต่สองทุ่มผู้น่ะคิ้วกูได้บ่ายสองหมื่นผู้น่ะ
ก็วางสั้น
โอ้ยคนเป็นล้านผู้น่ะ
ตี
บัดนั้นหามไว้คนไปเบิ้งหมอลำโอ้ยไปเอาเงินน้ำเจออกก่อนปะ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญหัวหน้าบอยเรียนเชิญน้องพุก
มา มาเอาลามาเอาเงินขอบคุณค่ะ
เอาคือเห็นตาบอดนี่ล่ะ ขอบคุณเจ๊อ๋อนะคะเก้าสิบล้าน จะเป็นเพิ่น ล่ำเพิ่นรวยจะเป็นเพิ่นมีบุญรวยอยู่แล้วก็แห้งรวยตืมกันไปอีกสิละกินบ่ไหวใส่บ่เบิดเด้อค่ะเจ๊อ๋อเด้อ วู้
ยังอ่ะ
มาเลขงามเท่
เนี่ยใส่
สองหกสามพอนะ
อย่าบอก
งวด งวดก่อนอยู่วัดดุง วัดดุงเมือง ห้าเจ็ดสอง
อันนี้สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามอันเก่า
อย่าบอกละอย่าบอกหลายตัวที่หลวงพ่อบอกว่าเว้นกูเขียนว่าท่านอยู่
หลายตัวตีใหญ่
โอ้ยอย่างกูทั้งสามสี่เจ็ดทั้งห้าเก้าสองอยู่นั่นน่ะ
เอาบนกับล่างหันดิ
โอ้ตีเอ้า
อ้าว
โพดโพ่คักกันยังวะ
ผ่านไปเกาะสแกนว่าหัน
ฮะ
ผ่านบ่
บ่ผ่าน
บอ
ไปหยังแม่
เอาระบบลม
ระบบลม นั่นละจะไปหาอยากได้ถอยเยัย
มันเป็นหยัง
โอ้ยมันโกนออกมาเป็นเงินสดบ่ได้
เอาเขาได้หยังสั่นน้อย
เขาให้เฮาไปสแกนเอา
สแกนเอาหยัง
เอาสมมติว่าเฮาไปจ่ายของสิเฮากับสแกนจ่ายจังสิแหม
เอามึงซื้อหยังมาบัดเนี่ย
กสิได้แต่สั้นไล่กับผงสุรสถอนต้นเนาะ
เอาเงินบ่ได้ตี
กินผงสุรสมาสองเหรียญกว่าแล้วได้ยัย
เอาเป็นหยัง
ผมบ่ยั่งนี่เดี๋ยวนี้
เอาไม่ยังไหนมางามดกดำแท่นี่
วิกวิกวิก
วาย
โลดหมกโขกถอดวิกออกนี่คือจังพาหนีเที่ยวหนีห้าม <laughs> จะไม่ถอดกันแล้วกันนะคะบ่ต้องพูดถึงสาขาสองนะคะ
อย่างสา
เกียง
อย่างสาขาสอง
นี่ เกียงตับ
ไปเบิดเลยบอก
เอาละเอาละนี่อย่างลูก
ยักษ์สะเว้ากะไหลเนี่ยมาล่ำล่ำนั่นแหม
เอามันบ่ได้คุยกับแจ็คเทียแม่ดอนอยู่บ้านสงเปื่อยบ้านยังก่อนนี่
ท่าเปีย
ท่าเปื่อย
บ้านยังใครเป็นยังจังบ่มาเว้ากันแต่เว้นโผนเนี่ยมาล่ำล่ำยักษ์สะโสกันแหม
มันอยู่ไกลกันเนาะ
ไกลกันจังมาหากันแต่เว้นบ่เป็นสมอนั่งฟังซื่อๆไปแน่เนี่ยมาล่ำล่ำนั่นน่ะมีมารยาทแน่
แต่เว้นมันก็ยากหนละ
อืม
ยากหากินลงทาน
กินบ่ขี่ตีข้ามาโพดแถหุ่นนั่น ห้องการยังก่อสแกนหนาวังหัน
คนละเคิง
คนละเคิง
เออ
มาคนละเคิง นั่งซื่อๆ
นั่งซื่อๆเออ
ก่อนลำนี้มีมาหลายอย่างลำวงอย่างกะสร้างอีนางในเรียบร้อยเบิดอย่างสู่อันลำวงเล่านี่ว่านั่นเตยส่งลำคงไม่ต้องกกเสียงคุยอย่ามาสุยขนกลขนออกมาแมนเด้ออายก่อนลำมาแข่งไม่ต้องแข่งดอกอายแสงในเทียเดียวก่อนใดเพียดก่อนใดเหี่ยว แม่ แม่ แม่
ฮะ
นั่งมองยางบ้านนี่
กำลังคิดอยู่ว่าโอ้ลูกโป่งปุ่มใหญ่ๆมาเป็นตะบังผู้ทั้งหลังแถนอสันดอก
ไฟจุดออก
<laughs> จูจังไหนเพิ่นเอามาขาย กะโตต้องบอกโมเมนางอยู่ซื่อๆ
นั่งมอง มันกะซื้อข้างโพดก็ว่ามานั่งฟังบวงสรวงโหลดไว้ล่ะ
เอามันมาถือติวังหัน
ถือกอยู่กับมีอารมณ์รวมหมอลำแหน่เงี้ยหมอลำลำการแสดงเนี่ยแม่แม่จ้า
มีอารมณ์รวมหมอลำ
จ้า
เป็นบ้าติก้อนสิมาฟังลำผัวเมียนำตั้งว่าสองโยกุนเบิดอารมณ์พอแห้งแล้ว
มันมาเป็นอารมณ์ทางเพจจังสันนั่นแม่
อารมณ์ไหนลูก
อารมณ์สนุกสนานร่วมหมอลำนี่ไหมฟ้อนใส่หมอลำสุดตัวเนี้ยหมอลำ
แบบใด ฟ้อนใส่หมอลำ
จ้า
กับว่าฟ้อนใส่หมอลำเนี่ยฟ้อนจังไรบัดที่นี่
ฟ้อนใส่หมอลำถือหมอลำถือกองถือแค่ไว้สุดตัว
ฟ้อนเห็นมาถึงหมอลำพร้อม
จ้า
เอาอีดอนหมอลำบอกเขาฟ้อนใส่พนักเยีย
เอาที่ฟ้อนไหนบ่ยาวกูที่ฟ้อนเป็นตี้
ไม่ดอนแล้วว่าหมอลำบ่หันยาวเลยบ่หันฟ้อน
มักเงา
เอ้า
พี่เนาะเงาสั่นอืม
โอ้ยพี่อาเป็นตาฟ้อนน่ะ
นี่มันต้องเป็นตาฟ้อนพี่น้องบ้านเฮากับมากจังสี่
บ่ฟอนซ้ำกินปนบ่มีผัก ตั้งแต่คนขาหักเข็ดกันก็ยังเดา คนว่า
โอ้ยมึงไปยัง หมอลำอยู่เปียมาฟ้อนใส่เปีย
ตี
เออ
สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นองค์มาหยามมังวันว่าเขา จังเห็นเขา เนาะ เฮ็ดแม่มยังบ้านี่
เนี่ย ไม่อย่าง
เฮ็ดยังจะฟ้อนเอียงยังสิ
ฟ้อนใส่หมอลำ
ฟ้อนใส่ยังไงมาจำแห้งกระดอกกระเรียแท้
เอายันมาถึงหมอลำ
มาถือข่อยจังไหนอีแม่
กายตัวต้องบอกว่าฟ้อนเห็นมันถึงหมอลำไหม
ให้มันถือจังหวะกลองจังหวะแค้นเขาบุญแหมจะมาฟ้อนแล่นต่ำข่อยยังสี่จังไหนข่อยก็เก็บขิ้งตัวนี้
ว่าถึงติลูก
ถือข่อยนี่แล้ว
ได้จังไหนสัตว์
ลงไปฟ้อนตารางของมุเจ้าอยู่พี่พี่มองพี่มองพี่ ของมุเจ้านั่งพี่
ลงไป ลงไปฟอดตารางพะนะ
เอาไป ตามใจเขาเร็ว
เป็นบ้าสมบัติมาฟ้อนใส่มาล่ำตั้งหันเนาะ
เขาบ่ล่ำใจมึง
ไปฟ้อนตาราง
ว่าเข้าใจข้างเนาะ
เออ
ฝึกปนิสังกามาฟังล่ำแท้
แม่เนี่ยฟ้อนตารางคุณ
อันสองเท่านี่ซ้ำๆกันไม่ซ้ำอ่ะ
มองเพื่อนบวงสวงคุณบลา
อีแม่
อหย่าง
มึงไปบวงสรวงปอมึงหยังลงไปหยังบาดเนี่ย
กับเพื่อนต้องบอกกูแล้วว่าฟอดตาราง
มันมาเป็นลางพุนนี่แม่มองเจ้าอยู่นี่แม่
ที่ พี่น้ำจังทายจังทาย
ขึ้นมาเนาะอันกูเหลือจวนมาล่ำโอ้ยยาว
โอ้ย อีหยัง
โอ้ยมึงอย่าเอานั่นคาบเล็ก
ไปหยัง
มันสิเป็นบาดทะยักได้น่ะน่ะ
กูกับมีแห้งน้ำมันนี่ตัวเนาะ ดึงในใหญ่ของยังบุ เออ ลวดลวดลวด ลวด นี่
ไม่ยังมันอ่ะ
ขาดอีหลี ดึงแม่ไปอย่างหนึ่งว่าเบิ้ง ขาดว่าลูก
ขาด ใส่ลงแต่มาตรงแถหี
ไอ้ฟ้อนอยู่ใส่
ฟอดอยู่นี่มองมุเจ้าอยู่นี่
โอ้โอ้โอ้กะว่าสั่นนี่เอา
นี่ ถึงหมอลำมาบัดที่นี่
ถือจังหวะกับพ่อจะเสียมาแลนต่ำข่อยว่าเป็นหมอลำส่งเลยนี่แม่
ดี เอาเงาเงา
อืมเงา
เงา
โอ้ยไปแต่แห่กันร้อนม้วนแต่ฮะ
วันว่าเก้าเหลี่ยมสิบเหลี่ยมบ่ท่าเหลี่ยมไหมแคม ว่าเก้าแหลมสิบแหลม
อ๋อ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 
โอ้ย
อ๋อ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 น้องน้อง
ป่าลิงอุ้มลูกมันนี่จ้องเขาไว้ที่เถ่าเอ้ย
ไปยังมาดิ
กูมีแหง
ตาบอดเด้อนยัย
บอดก็เป็นหยังมันแม่นก็แจ้งสนุกกูน่ะ
อีหลีน่ะ
อืม มันหยัง
ค่อยเป็นนี่ค่าเลขเจ้าจักว่า
พันงวดนี้ร่วมแล้วก็หมื่นสองนี่ล่ะ
โอ้ย กูเสียหลายเถอะ
เพราะหลายไรปอบหกงวดแล้ว บ้านเมียงเขาส้นงวดมึงที่ส้นปีแล้วเนี่ย
ก็เป็นนะมึงนี่แหล้วล่ะขายอ่ะ
ก็บ้าน
เอา
ย่างไปหาผู้หนึงก็บอกตัวหนึ่งฝันอยู่ตลอดเลยมึงเนี่ยก็ได้
เอาสูมางัวซื้อน้ำกูเฮ็ดหยังกูเป็นผู้ขายอ่ะ
มึงตัวเว้ย
ห่วย
อาจักซี่
เอาจังไหน
ได้แท้มือนี่หมื่นสอง
เอาก็ดีแท้
แต่ว่ามีขอไม่
แม่หยังอีก
เปลี่ยนมองกันยืน
บ่เปลี่ยนได้บ่
พอเปลี่ยนให้มึงไปแจ้งความออกอะไรเด้หมื่นสอง
อ้วนเปลี่ยนอยู่สันน่ะ
แน่มันสิเป็นนิ้ว
หอมวะ
กินมาดามหอมชื่นใจ
นี่เลย
ห่ามึงก็กินหีร่วมกันตอนนี้
พ่อ
มุมนี้ละ
จ้ะ
มังหันซิ่งระดับไหนลูก
หกกะ
แม่ขอระดับสิบ
สิบ
เอาแบบกันกันหายใจหน้าบ่ทันเลยเด้อลูกเด้อ
เอากันกันเออสิบสิบสิบ
มุมนี้ เอาเลยลูก
เมียวัน
ขอแค่
แอนลงไปแม่มึงอย่างนี้ก็ได้
สู้กูอย่างผู้ใดสู้กูอ่ะ
ทางพี่
เอียง
ผู้ใดสู้กูอ่ะ
สุกสตีตีนกูจะเฮียดนี่แล้ว
เป็นอีหยัง
กองดังให้ไปแล้วกับบ่เดา
บ่เดาดอก
ไปหยัง
ไปบ่เดากระเทยเท่า
บ่เดากระเทยเท่า
แมน
อีมึงเดาอยู่หันว่ามันเกิดพร้อมปูมึงผุนตี
ใกล้สิเปียใส่แป้นแล้วอีมึงเดานั่นไหม
อ่ะเอาจังซี่ซะแม่ว่าล่ะ
ก็บอกคำ จังหน่อยจังล่ำเนาะ
บ่
บ่
แบบไหนแม่
ล่ำเดินนิท่านไหม
เดินนิทาน
เออเดี๋ยวนี้ท่านเมียนเมียน
ล่ำเป็นบอ
ครูลูกนั่งอัว
ครูรู้นั่งอ้ว
แม่มัก
ครูรู้นั่งอ้วไปเงา
เอาจัดไปจัดไปลูก
เอาสิงสิงแล้วลูก
เอาได้ละแม่เด็กมาพอนี่ปัดนี้ได้ยินหยังได้ยินวอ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 นห้องวอนวันห้องแจงหูนังนี่คือจังแจงคนรวยกูหานังหัวหัวใจตับหัวล้วนเฮงลัดเล่งเอาหาว่าคู่ปากตั้งปากเอาไอ้อิงหากันสัญญาหักต่อกันเอาไว้มันดาไต่สิ่งตั้งเรื่องเก่าโอ้นั่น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 นะพอไอ้พอแม่ไอ้แม่คือมันเป็นกับจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนั่นเด้อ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 มาบัดนี้รับเรื่องผาแดงยามแรงมาคำขึ้นยืนเปิดยืนได้บ้านอำเภอ
ว่าน้องบน
ผาแดงมาแต่ใส่
กับว่าน้ำนั่งแก้วไอโอนั่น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 นะพอไอ้พอแม่ไอ้แม่คือมันเป็นขัดจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนั่นเด้อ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 มาบัดนี้รับเรื่องน้ำมาที่พุทธดีนั่งว่างแล้วมาที่นี่บาทธนาคารหลวงเก่าพี่ประพันธ์กันว่าโอนั่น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 นะพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นขัดจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนั่นเด้อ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 มาบัดนี้รับเรื่องแม่งามมีบาคานแมนสีทนนั่งปองเป็นเขาได้เอานกนั่งเหล่ามโนราเป็นกูอยู่สืบกลางเมืองมันต่อมาบังซึกแตกบ้านเขาสู้เมืองกาดโอนั่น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 นะพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นขันจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนั่นเด้อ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 ว้าย
เดียว ยอดพอ ยอดพระเวท
กูมาหามกูแม่จะเสียเลย
กูกำลังจอบอยู่สนี่
อืม
ก่อนแล้วแม่ไม่จังไรนี่ถามหาแต่พอกับแม่
มาแล้วกระตันยู่เนาะ
โอ๊ยกะสิกะตันยู่พอดอกบ่ กะจิทอดเพิ่นหลายไปหยังจังบ่เพิ่นใส่รถมานำ
ขี้ขานพาไปเหี่ยวเนี่ยละ
หมอลำบ่ได้ก่อนลำใจเฮียนนี่ดิ
อุ้ยได้เนาะหลายก่อนก็ดอกนะแม่เนาะเอา
ไล่ทำทายอยู่แม่อยู่มือแม่
ไข่ออดตัวนี้
บ่ค่ายออกอย่างแขนใส่ฝ่ามือ เอาล่ำแนวไหมแม่ว่า
แบบไรแม่
ล่ำสุดสะเนียนเปลี่ยนบ่
ทุสเนียน
เออ
ถนัดมากจ้ะ
ขนาดถ้าสั่นล่ำมวนมวน
เออ
ปีหน้าแม่ที่จ้างเพชรเฮ็ดบุญกฐินหาผู้เฒ่า
สิจ้าง
เออ
จ้างจ้างจ้าง
เป็นอาจ้างบ่
เอ้าขันเจ้าจ้างเดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้จ่ายค่าหมอลำแพงได้เอีย
เอาคือว่าจังสั้นน้อย
เอาหมอลำเพิ่นร่วมโครงการรัฐบาล
แบบใด
คนละเคิง
เอา
เจ้าจ่ายค่าหมอลำเคิงหนึ่งอีกเคิงหนึ่งรัฐบาลจ่ายซอย
เอาคือดีที่แม่นพี่น้อย
จ่ายเครื่องหนึ่ง
จ้า
หนูก็สิล่ำเครื่องหนึ่งเครื่องนึงอีแม่ก็นำไปฟังรัฐบาลนะจ้ะ
อ้วนขสันแม่ใจเตรียมอยู่ดอกล้ำมวนมวนเด้อเออ
เตรียมเนาะ
ไปล่ำให้เครื่องเดียวสิ
เออ
ทุกมือนี้ตั้งเขาเหลือหลายกันพวกบัวใส่ไปเหลือหน่อยคักแน่เหลือนั่นเด้อนั่นตั้งแต่เพศแม่นาทั้งดังปีนอกจากขันเขาก็กลายเป็นเกเป็นกระเทยส่วนหนึ่งต้องกลายครึ่งวัดเบิงเปอร์เซ็นต์ตามแต่เห็นน้ำหมอลำมูมาเป็นคู่เกกึ่งเจ้าของไม่ได้ยินเสียงกล่องไปเด้าดินทิศทีมชานีอย่าไว้ใจแฟนมากเดี๋ยวท่านหากต้องมานั่งเสียใจ ผัวเธอนั้นไปเอาผัวใหม่ละวางไว้เถิดแม่คนดีในตอนนี้นายกรัฐมนตรีผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีไม่เคยขึ้นไปนางยังนั่นละยังแต่ไผละพี่น้องซุ่มเจ้าขีดหาปากแน่เด้อปากแน่เด้อแม่ป้าสมัยสีมาข้าแม่ลุงล้อลาออกจากตำแหน่งมาต้องหาคู่แข่งให้มันอยากซะเลยเอากระเทยไปเป็นคือสีมวนป่าห้องหวนกับฝ่ายน้องคาย
เด้อฉันนายกปะนะ
พวกผู้ชายเขานิยมทางดากเว้าขึ้นมานี่จะแม่นคิดอยากน้ำเขาคือกับผู้ใดอยากสีฉันขอเสียงแน่พี่
พูด ซอยสอยพี่น้องฟังซอย นอกแต่แต่บินความหมอนคิด
เอาคือบินต่ำแท้
ลูกลูกนกบินสูงว่าท่านได้ปีกว่าท่านแข็ง
อ๋อ
หมอนคิดหน่วยสอยดาวได้เหรอ ซอยสอยพี่น้องฟังสอย นอกแต่แต่บินความหมอนคิด นี่ติดโควิดเนาะแตดไอ
ว่าไปทั่วตีบทั่วเดียนเนาะมึงเนาะ
เป็นยังจังบวัดไข่ก็จังใส่สูงในเนาะ
ไปไปไปหาลูกหลังหัน
ไปลาไป
เจะฟังล่ำเป็นไหมแม่ซอยก็เป็นเนาะ มาล่ำมวนบ่แม่
มวนมวนลูก
จ้างบ่
อเมดอนผุดพระเศษกฐินหาผู้เฒ่า
นี่ตี
วังวันที่สิบหกวันขนาด
เป็นหยังแม่
ถือเลขตั้งว่าสองแสนเอ็ด
ถึงเลขสองแสนบ่ล่ะ
จ้า
พอดีแล้วเนาะ
แต่ว่าได้จกตืมจะมือหันเจ็ดหมื่นสอง
อุ้ย จกตื้มหลายเถอะแม่
เข่าดาก
อีแม่ดาน จกหาอย่างว่าบัดนี่ จกหาเงินติแม่
ไม่ยัง
สิเฝ้าไปหยังอยังนี่
เอาเฝ้าไปหาลูกหลังหัน
มาล่ำมวนบ่
มวนอยู่ตัวละน้อย
หัวเจิงให้จ้างบ่แม่
บ่
คือบ่จ้าง
เอาจ้างมาจ้างกับสีกูตัวเงินกูแม่ไม่สิมายากครับกูหยังนี่นี่นอ เงินกับเงินกู
เอาเอาไงเสียกูแท้ จ้างบ้าก็
อันจ้างอยู่
จ้างเขามาเงินมาจำ
หุ่นเงินน้ำประจำน้ำสู้อีสุดพุ่นน่ะกางเกงสีชมพูพุ่นน่ะ
อีกางเกงสีชมพู มึงเฝ้าไปหยัง
หยัง
อามาไม่เงิน
เงินค่าหยัง
เงินมาจำมาลำ
เงินมาจำไทย
นัดจำมาลำนี่แหละเขาว่าอย่างนั้นมึงเอามา
ผู้ใดว่าจะน้ำกู
นั่นอีถือเลขเขาหักอีกนั่น
อ้าวทิมขี้ใส่กูบึ้บบันนึงบันนี้แมว
เอามาจะมาหัวแห่
เอาไปเหมารถเพราะแห้งแล้ว
เหมารถไปหยังคือว่าเฮียนอยู่ใกล้วัดนี่
เหมารถไปบ้านโกกอก
ไปหยังมันกกอก
ไปย่ายพญานาคซอยลุงพล
ง่ายไปใส่อีก
เอาใหญ่ออกจากพื้นที่ป่าสงวนหันนี้เนาะ
เอา ไปเฮ็ดแนวหยังสันนั่น
เอา ต้องไปง่ายซอยแล้วพอเราเห็ดน้ำกินไว้ถาแล้ว
ตี
เออ
คำว่าอย่างง่ายก็เอาพญานาคนี่ไปจุดเป็นสัตว์สงวนรถเด้อสัน
เป็นอย่างคือวางสัน
มันจะบ่ได้ง่าย
ว่าไปรับกาตีแล้วเห็น
บ่เอามา
แล้วโยโยอีป่าสมไว้ทาแล้ว
บ่บ่อยากบ่อยากมาเอามาโยเลยคุ้ม
ไม่อย่าง
เงิน
ไม่อย่างนี่
ปืน
ปืน
อืม
ปืนอีเลนน่ะ
ปืนอีหลีเลยแล้วนี่
อีหลีน่ะ
แมน
ว้ายให้แม่บ่ายเบิ่งได้ล่ะเคยเห็นแต่อยู่น้ำคุดตำรวจ
<laughs> คุณหมอลำก็มีดอกประชาปืนซื้อ
มันหนักแห้งแท้
นักก็เล็กแหนบเนาะ
อีหลีน่ะ
แม่นแหนบถอนหนวดย่างดีหุ่น
ป๊าดลูกเต็มแม็กเลยต้น
ลูกเต็มแม็กอัดมาใหม่ๆสดๆ
มึงถามเงินไผ่บางหัน
ไม่ยังเนาะบัน
มึงถามเงินไผ่บางหัน
ปืนหนูนี่นี่
ปืนมึงไปยังกูยิงออกไปนี่ไม่ได้โคกมาถือหีกูก็แล้วกันละ
ว่าถามหมอ
มึงหามาไว้แต่เหิงเงินมาจับหมอลำมึงจะกล้ามาถามน้ำกู
บอกว่ามันมีบอว่าสั้น
ยิงจากบาทนี่นี่
อุ้ย
เก็บเอาของ
เก็บไปยัง
เดี๋ยว
ไปยังเนี่ย
เอาคนละเครื่องกูขึ้นมาพร้อม โอ้ ไป
ไปใส่
กกอก ไปง่ายพญานาคซอยกันตัวเฮ็ดแล้ว